คิดนะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะครับทำเป็นมอตโต้เพื่อเป็นการย้ำคิดย้ำเตือนนะครับให้กับพวกเราก่อนที่จะออกไปปฏิบัติงานในวันนี้นะครับนะครับใครมีข้อเสนอเชิญได้เลยครับ
ครับ พื้นที่หน้างานมีรถสัญจรไปมาอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ครับผม
ครับพื้นที่หน้างานนะครับมีรถสัญจรไปมาอยู่ในเมืองด้วยนะครับอยู่ในเมืองนะครับการจราจรค่อนข้างแออัดนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายนั้นเราควรจะทำยังไง
ควรติดป้ายตั้งกลวยครับ
ครับควรติดป้ายแล้วก็ตั้งกลวยนะครับใครมีข้อเสนอครับมีไหม
ครับ
ครับ
ตรวจสอบเครนและสายสลิง ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานก่อนนำยกหม้อแปลงครับ
ครับดีมากครับตรวจสอบรถเครนนะครับสายสลิงนะครับอุปกรณ์พวกนี้ต้องตรวจสอบว่าต้องนำออกไปใช้งานอยู่แล้วนะครับว่ามีความพร้อมในการใช้งานหรือไม่นะครับ มีไหมครับ
ครับโรงจำหน่ายมีไฟครับ ต้องดับไฟและตรวจสอบแรงดันก่อนปฏิบัติงานครับ
ดีมากครับระบบจำหน่ายด้านบนมีไฟนะครับด้านบนมีไฟนะครับยังไงเราต้องดับไฟนะครับดับไฟเสร็จนะครับต้องเทสแรงดันนะครับตรวจสอบแรงดันว่าไฟดับจริงหรือเปล่านะครับมีไฟย้อนไหมนะครับถ้าหากว่ามีไฟย้อนนะครับต้องเช็คพูดง่ายเราต้องดับแรงต่ำด้วยนะครับการไฟย้อนนะครับนั่นก็คือดับไฟแล้วก็เทสแรงดันมีไหมครับ
ครับ ขณะปฏิบัติงานระวังสิ่งของร่วงใส่ครับ เราต้องใส่หมวกตลอดเวลาครับ
ขณะปฏิบัติงานนะครับระวังสิ่งของร่วงใส่ศีรษะนะครับนั้นควรสวมใส่หมวกนะครับ ตลอดเวลานะครับในการปฏิบัติงานนะครับโอเคเยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากทุกคนนะครับมีใครจะเสนอจุดเสี่ยงตรงไหนไหมครับ
มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มีทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอขอสรุปนะครับสรุปเป็นมอตโต้สั้นๆนะครับเพื่อเป็นการย้ำคิดย้ำเตือนนะครับก่อนออกไปปฏิบัติงานนะครับ อันแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเรียงใหม่เนาะเมื่อกี้สรัตบอกว่าอะไรนะ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจสอบรถเครนนะครับเอาเป็นสั้นๆนะครับเป็นคำว่าตรวจสอบอุปกรณ์นะครับคำแรกนะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์เสร็จนะครับทีนี้ไปหน้างานไปหน้างานนะครับไปหน้างานพื้นที่ค่อนข้าง อ่า มีการจราจรค่อนข้างแออัดครับเราต้อง ติดป้ายตั้งกลวยใช่ไหมครับติดป้ายตั้งกลวยเอาเป็นคำเดียวเป็นเป็นตั้งกลวยแล้วกันนะครับเป็นตั้งกลวยนะครับคำที่สองก็คือตั้งกลวยนะครับตั้งกลวยนะครับอันที่สามพี่นรินทร์ว่าไงนะเมื่อกี้ ดับไฟนะครับที่สามเราก็ดับไฟเทสแรงดันนะครับเอาเป็นสั้นๆคำเดียวเป็นดับไฟนะครับเราจะรู้กันว่าเราดับไฟเราต้องเทสแรงดันนะครับคำที่สามก็คือดับไฟนะครับดับไฟ อันสุดท้ายอะไรนะเมื่อกี้
ใส่หมวกครับ
ใส่หมวกนะครับใส่หมวกมันมันห้วนๆไปนะครับนั้นเป็นสวมใส่ พี พี อี นะครับเอาเป็นสวมใส่ พี พี อี ไหมคำที่สี่เป็นสวมใส่ พี พี อี นะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่าปลอดภัยนะครับปลอดภัยโอเคครับเราจะพูดแบบนี้สามครั้งนะครับสามครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเราจะพูดว่าอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคนะครับเราจะพูดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำมอตโต้พร้อมกันนะครับคำแรกนะครับคำแรกตรวจสอบอุปกรณ์ อันที่สองตั้งกลวยนะครับที่สามดับไฟอันที่สี่ สวมใส่ พี พี อี แล้วก็ปลอดภัยโอเคนะครับพูดสามครั้งนะครับแล้วก็บอกว่าอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคพร้อมกันนะครับ เตรียมพร้อมกับ KYT เริ่ม ตรวจสอบอุปกรณ์ตั้งกลวยดับไฟสวมใส่ พี พี อี ปลอดภัยโอเค ตรวจสอบอุปกรณ์ตั้งกลวยดับไฟสวมใส่ พี พี อี ปลอดภัยโอเค ตรวจสอบอุปกรณ์ตั้งกลวยดับไฟสวมใส่ พี พี อี ปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค หมดต้ม โอเคนะครับสำหรับการทำมอตโต้ของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติ งานนะครับที่หน้างานเพราะฉะนั้นเราอย่าลืม คำคิดข้อคิดของเราที่ย้ำคิดย้ำเตือนเมื่อกี้นะครับต้องทำตามนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับสำหรับทีมงานเราทีมงานอื่นก็เช่นกันนะครับทีมงานอื่นเช่นกันนะครับ ทุกคนกลับแถว ครับ สำหรับวันนี้นะครับการนำเสนอกิจกรรม อี เอส ซี นะครับของทางแผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษานะครับ ก็ได้ จบลงแล้วนะครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะตบมือให้กำลังใจนะคะกับทีมสาธิตของเรานะคะแผนกปฏิบัติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสีคิ้วนะคะขออ่าเรียนเชิญเลยค่ะ
ซ้ายหัน หน้าวิ่ง